สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2562 เอ้ย ไม่ใช่ 2566 แล้วสิเนาะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอะครับ ที่จะต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ไม่งั้นคงจะแย่ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า พอเราอายุเยอะขึ้น การที่ร่างกายเราอ่ะมันเปลี่ยนสภาพ แล้วก็เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ล่าสุดเมื่อวานนี้คุยกับพี่วันชัย ซึ่งเป็นสมาชิก FC ท่านหนึ่งเหมือนกัน ก็เนาะสุขภาพไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าไปปีใหม่ออกเดินทางไปต่างจังหวัดกลับมาแล้วมีอาการทอนซิลอักเสบมั้งเจ็บคอไปหาหมอตรวจแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีอะไร แต่ว่าต้องไปตรวจซ้ำคือพี่วันชัยนี่ก็อายุ70กว่าแล้ว แต่ทีนี้นี่ไงเห็นไหมพอมันไม่สบายขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีความสุขนะครับนะแล้วทีนี้เรื่องของเราก็คือว่ามีเพื่อนสมาชิกจำนวนหลายท่านมากส่งรูปพระมาแล้วก็ถามคำถามเดิมๆครับทุกวันเลย วันละประมาณ 20-30 คนที่ผมจะได้ยินคำถามเดิมๆว่าช่วยดูพระให้หน่อยแท้ไหมช่วยดูพระให้หน่อยแท้ไหมคือมันก็เกิดปัญหาอยู่ในใจว่าเอ๊ะแล้วที่เราทำมา2 ปีกว่า3 ปีนี้ทำไมเขาไม่เคยกลับไปย้อนดูมันก็เลยรู้สึกห่อเหี่ยวเนาะห่อเหี่ยวในจิตใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เรานำเสนอนี้มันวิธีการสอนการแนะนำเนี่ยมันผิดไปหรือเปล่าท้ายที่สุดแล้วก็มีความชื่นฉ่ำใจมาตรงที่ว่ามีสมาชิกอยู่2ท่านนะครับที่สามารถจบหลักสูตรนะการดูการสอนเนี่ยนะแล้วก็สามารถที่จะค้นหาพระแท้พระวัดระฆังมาแล้วก็ถามมาบอกว่าเนี่ยเรียนรู้ตามที่ได้ดูคลิปของคุณนิรันดร์คนพันเอ็กมาแล้วมันขอตรวจสอบความมั่นใจนี่ว่าใช่หรือเปล่าเราก็ ก็ตอบตามตรงว่าใช่นะครับหรือว่าแม้แต่สมาชิกบางท่านเนี่ยที่แบ่งพระไปแล้วแล้วเขาเอาไป สืบค้นหาความจริงได้ มันรู้สึกดีใจนะ รู้สึกแบบโอ้อย่างน้อยนะเราได้สร้างคนที่เขาเนี่ย มีความเข้าใจแล้วว่าพระแท้เนี่ยมันไม่ได้ดูยากจริงๆแล้วการเรียนรู้เนี่ย ถ้าเรามีของแท้เนี่ยโอ้โหมันต่อยอดกันไป คือคุณจะสนุกอ่ะ คุณจะสนุกกับการที่ค้นหาสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้เพราะว่ามันคือเรื่องของเขาเรียกว่ามิติของโลกแห่ง สิ่งลี้ลับนะมิติของนักล่าสมบัตินักล่าของมีค่า นะซึ่ง มันเหมือนกับเราอะไปล่อนพลอยในแม่น้ำ ทุกคนเนี่ยเป็นนักล่อนพลอยแต่จะมีสักกี่คนที่ดูออกว่า พลอยที่ล่อนออกมามันเป็นพลอยหรือว่าเป็นหินใช่ไหมวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมดีใจมากเลยที่มีสองท่านเนี่ยสามารถที่เป็นนักล่อนพลอยมืออาชีพได้แล้ว คือเขาเอาพระ ที่เจอ ไปหามาได้อะแล้วเขาแล้วความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้พระแท้ๆอย่างที่เรานำมาให้ท่านดูเนี่ย มันหายากจากสนามไปแล้วจริงๆนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูนะอย่ากลัวนะครับที่จะเรียนรู้ดูพระให้เป็น วันนี้เนี่ยก็จะมี สิ่งที่เฝ้าหลอกหลอนเพื่อนสมาชิกอยู่เป็นประจำนั่นก็คือสมเด็จหลังตราแผ่นดินเก๊แล้วก็เป็นพระเก๊โรงงานที่ เวอร์ชั่นเก่าอ่ะแต่ว่า มันหายไปจากวงการมานานแล้วผมก็ไปเจอมา ก็ไปเช่ามานั่นแหละ เพราะว่าเขาคงไม่ให้ฟรีหรอกครับเนี่ยนี่คือลักษณะของพระเก๊เห็นไหมเดี๋ยวผมจะกลับหน้าจอก็แล้วกัน เพื่อนๆเห็นไหมว่านี่คือลักษณะของพระเก๊ กระบวนการผลิตคือสิ่งที่เราเรียนรู้ดูไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจเราดูแต่พิมพ์พอเราดูแต่พิมพ์เนี่ยเราก็จะถูกล่อลวงถูกหลอกแต่ทีเนี้ยถ้าเราดูโดยรวมว่า นี่คือกระบวนการผลิตนะครับภาพของกระบวนการผลิตมันจะบ่งบอกอะไร ใช่ไหมมันจะบ่งบอกว่าบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยนะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ แบบไหนนะครับแล้วเนื้อหาความเก่าของเขาสูตรเนื้อของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ นี่คือพระ เลียนแบบ เห็นไหม ถ้าเทียบกับ ของแท้ เห็นไหมครับเพื่อนดูว่าความแตกต่างของสูตรเนื้อ ของพระแท้เนี่ย ถ้าเรามีองค์เดียวเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องมีหลายๆองค์ใช่ไหมฮะเพื่อมาดูว่าการเปลี่ยนแปลง แล้วหลังตราแผ่นดินสวยๆเดี๋ยวนี้เนี่ยหายากครับ เพราะคนเขารู้ เขาเริ่มเก็บไปแล้ว ถ้ามาเทียบกันเห็นไหมเพื่อนดูว่า กระบวนการผลิตของพระเก๊กับพระแท้ เราไม่ได้ดูว่าพิมพ์นะเราดูกระบวนการผลิตเพื่อนเห็นไหมว่า ไอ้ร่องที่การเกิดของซอกแขนที่มันลึกแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการกดแม่พิมพ์ลงไปด้วยแรงที่เครื่องมือยุคใหม่อ่ะใช่ไหมบล็อกแม่พิมพ์ยุคใหม่ที่เขาทำเนี่ย มันจะทำให้เกิด ความลึก ใช่ไหม คือถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือก่อน 2,500 เพื่อนๆดูดิเห็นไหม ซอกความลึกมันต่างกันเลย นี่คือกายภาพเบื้องต้นของกระบวนการผลิตที่เราจะแยกความแตกต่าง เห็นไหมแล้วเพื่อนดูเส้นซุ้ม นะ ฐาน นะความลึก โอ้โหมันลึกมากเลยนะคือเครื่องมือของเขาเนี่ยมันเป็นแม่พิมพ์แบบประกบสองข้างกดตุ้มลงไปเนี่ยนะมันจะอัดเต็มไปเลย ใช่ไหมครับ แล้วดูหลังตราแผ่นดิน ความละมุนนะครับเห็นไหม ความเรียบร้อยนะของเนื้อหา เนื้อพระ ความเรียบร้อยของเนื้อเห็นไหมเนื้อผงจะหนักแต่เนี่ยนี่เป็นเนื้อปูนปัตเตอร์ นะครับมันจะมีน้ำหนักเบากว่ากัน นะซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเจอเยอะมากเนื้อจะออกมันๆเลื่อมๆนะครับ พระลักษณะเนื้อมันๆเลื่อมๆเป็นพระโรงงานที่ เก๊ว่าง่ายๆเป็นพระเก๊ที่ทำออกมา ขายแล้วก็ เราพบเห็นกันอยู่โดยทั่วไปนะครับ วันนี้ เพื่อนๆได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ากระบวนการผลิตแล้วยิ่งที่เป็นกระบวนการเนี่ย นี่เป็นโซนเนื้อขาวเพื่อนๆเห็นไหมว่า โซนเนื้อขาวเนี่ยนี่จะเป็นโซนคล้ายๆกับบางขุนพรหมเลย นะ โซนเนื้อ นี้เขาเรียกว่าเนื้อแกร่งใช่ไหม กระบวนการผลิต นี่ก็ยังเป็น95อยู่นะเพื่อนๆนี่เนื้อเป็นเนื้อ95อยู่ แต่ทีนี้ ผมจะให้ดูว่า นี่คือ พระชุดที่สร้างหลัง2495เป็นพระที่สร้างในเวอร์ชั่นใหม่เป็นหลังตราแผ่นดินรุ่นใหม่ นะครับช่วงปี 2500 ลงมานะครับ เราจะดูยังไง ไหมเนื้อหาความเก่า เนื้อหาความเก่าเนี่ย มันยังไม่ได้ความแตกต่างมันเห็นชัดไหมว่าเนื้อหาความเก่ามันแตกต่างกัน แล้วที่สำคัญอะไรอีก เนื้อหาความเก่ากระบวนการผลิต ใช่ไหม และที่สำคัญเห็นไหมว่า โครงสร้างของเนื้อพระเนี่ยความสวยงามโอ้โหมันสวยงามไงมีการแต่งแม่พิมพ์ได้สวยงามมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ เห็นไหม แล้วนี่คือสูตร ปี 95 เนื้อพระปี 95 เป็นเช่นนี้ อันเนี้ยหลัง 2500 เป็นเช่นนี้ เห็นไหมคือหลายๆคนเนี่ย ได้พระหลังปี 2500 แล้ว เลยไม่รู้ว่า มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดมากใช่ไหมครับ เห็นไหม ซึ่ง ถ้าเป็นพระเก๊ เห็นไหมพระเก๊เนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการผลิตหลังปี 2500 แล้ว เห็นไหมครับ แต่เราดูสิว่าเห็นไหม คือเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะว่า เนื้อพระแบบนี้ ที่เพื่อนๆมีแบบโอ้โหเนื้อกังใส เนื้อ พิเศษพิเศษอีกที่เขาว่าเนี่ย นะ มัน ถ้ามันไม่มีตัวนี้มาเทียบ ใช่ไหมครับ นี่คือ 95 หลวงปู่นาคหลังตราแผ่นดินนะถ้าเราไม่มีเนื้อนี่มาเทียบเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า ความแตกต่างของพระ แท้กับพระเก๊เป็นยังไง เมื่อคุณมีของแท้มาเทียบกับของเก๊แล้ว เห็นไหม ถ้าคุณไม่เคยเห็นของจริงคุณก็จะต้องโดนแน่ๆนะฮะ200 300คิดดูว่า310องค์ก็ปาเข้าไป 3,000 แล้วถ้าเป็นพระแท้องค์เดียว 3,000 คุณสามารถที่จะไปเรียนรู้ไปหา เนี่ยความแตกต่างระหว่างพระ หลังปี 2500 ได้ใช่ไหม แล้วว่าดูเนื้อความแตกต่างของเขาอย่างเนี้ยนี่คือพิมพ์ เทวดานะครับ เกศทะลุซุ้ม นะโซนเนื้อของเขาเนี่ยเราดูได้เลยไหมว่านี่ ยุค2495ใช่ไหม แล้วพอมาดูเนี่ยคุณเทียบเนื้อได้เห็นไหม ความเก่าเนี่ยเราดูด้วยตาเปล่าเลยเห็นได้เลยใช่ไหมว่าความเก่ามันไม่ เนี่ยมันไม่ถึงพวกสององค์เนี้ย ใช่ไหมแล้วพอมาเอาองค์นี้มาเทียบเนี่ย เห็นไหมมันแตกต่างกันเลย เนี่ย เพื่อนดูสิ เดี๋ยวนะ องค์สีขาวนี้ถ้าคนไม่เป็นนี่ก็คงจะเข้าใจยากอยู่เนาะ เนี่ย เอาอย่างนี้เลยดีกว่า คือ เนี่ย เพื่อนดูว่าเห็นไหมว่าความแตกต่าง เห็นไหม ความแตกต่างแล้วทีนี้ ถ้ามีของแท้มาเทียบเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจง่ายเห็นไหม แต่ถ้า สูตรเนื้อผงอ่ะ สูตรเนื้อผงเนี่ยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม หาหลังตาแผ่นดินหรือหาของหลวงปู่นาคเนี่ยผมเริ่มต้นจากพระที่แบบว่า หักซ่อมนะครับมาศึกษาดูเนื้อพอศึกษาดูเนื้อเข้าใจแล้วเราก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น ใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็แยกได้แล้วว่าอย่างนี้คือพระเก๊ สูตรเนื้อซากสูตรเนื้อพระเก๊เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับกระบวนการผลิตเนี่ยเขาจะบ่งบอกเลยว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตแบบยุคใหม่ละนะครับคือ ก็ยากเนาะถ้าคนที่ไม่มีพื้นความรู้แล้วก็ไม่สนใจเรียน แล้วทีนี้เพื่อนดูองค์นี้ เห็นไหม นี่มันพาเราไปหาองค์นี้ได้เลยว่านี่คือสูตรเนื้อของวัดระฆัง ใช่ไหมครับ สูตรเนื้อของวัดระฆัง แต่เป็นพิมพ์ที่ขุดพบเจอที่ วัดอิน หรือว่าบางขุนพรหมนอก เห็นไหมครับ เห็นไหมว่า พอเรามีความรู้เราสามารถที่จะพัฒนาข้ามความเก่าไปได้ เรามาดูความเก่าสิ เห็นไหม ความเก่ามันลึกกว่ากันอีกละ ใช่ไหม แล้ว เราไปเจอเศษพระแบบเนี้ย ใช่ไหมเฮ้ยมันจะใช่หรือเปล่า นี่ ถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมเราเก็บมาไว้ก่อน เก็บเอามาไว้เป็นองค์เพื่อใช้เทียบ กับอะไร เทียบกับองค์นี้ไง เห็นไหม เมื่อเพื่อนๆมี2495นะมาแล้วเพื่อนๆเอาอย่างนี้มาเทียบ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเฮ้ย เอ้ยมันสูตรเดียวกันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอามาเทียบกับ พระโรงงานอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันไปด้วยกันไม่ได้นะแล้วถ้าเรามาเจออย่างเงี้ยอย่างนี้อีก เห็นไหม อย่างนี้อีก เห็นไหม เห็นไหมว่าการค้นหาความเก่าเนี่ยมันจะช่วยให้เรา สามารถไปถึงได้ถ้าเรารู้จักเนื้อรู้จักสูตรการสร้างของเขา สูตรเนื้อของเขาเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นอะไร เห็นกระบวนการผลิตเห็น นี่แหละที่เขาหวาดกลัวไงเขาหวาดกลัวว่าถ้าทุกคนดูออกบอกได้อธิบายเป็นเนี่ยทุกคนก็จะสามารถจะหาของดีได้ใช่ไหมพอหาของดีได้เราก็ไม่ต้องเสียเงินไปเช่าหาของแพงแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าพวกเราไม่เริ่มต้นที่จะเรียนรู้ดู เราก็จะไม่เข้าใจว่ามันหายากยังไงใช่ไหม เนี่ยเนื้อความเก่าของพระที่เกินร้อยปีเนี่ยนะ เกิน100 ปีเนี่ย พอเราดูออกเราก็จะเข้าใจ มาถ้ามาเทียบกับ องค์อายุเนี่ย70 ปี ใช่ไหม70 ปีกับ100 ปี เพื่อนๆก็ลองดู ใช่ไหม พระ70 ปีสภาพแบบนี้ พระ100 ปีสภาพการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงสูตรเนื้อเนี่ยเขาเป็นสูตรเดียวกันอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูแบบนี้เนี่ยโอ้ เห็นไหมมันคนละสูตรน่ะ พอมันคนละสูตรนี้ เพื่อนๆก็คัดแยกออกได้เลยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆเห็นหลังตราแผ่นดินแท้นะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าของเก๊มันจะมีออกมากี่แบบใช่ไหมครับ ของเก๊มันจะออกมากี่แบบก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจ แต่ถ้าเรามีของแท้แล้วอ่ะ ใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถนำพาไปหา สิ่งที่มันลึกลับซับซ้อน วิจิตรพิสดารมากกว่า เนี่ยอย่างเนี้ยนี่ก็เป็นสูตรเนื้อเห็นไหมนี่สูตรเนื้อวัดระฆังเลย ถ้าเราดูชัดๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อตุ๊บตับ เนี่ยเนื้อตุ๊บตับ เห็นไหมมันจะคล้ายกับขนม อะไรนะ ขนมอะไรนะ ใช่ไหม คือ เขาเป็นพระเนื้อผง พอเป็นพระเนื้อผงเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจได้โดยง่ายใช่ไหมมันเหมือนกับขนมอะไรนะ เห็นนะ ขนมอะไรเพื่อนๆลองนึกดูนึกสภาพดู นี่คือสูตรพระ วัดระฆังนะครับคือในความเห็นของผมนะ กระบวนการสร้างพระเนี่ยเขาเริ่มมาจากการ ที่ได้เห็นกระบวนการทำขนมของคนจีนในอดีตเนี่ยขนมโกอย่างนั้นน่ะนะแล้วมาแกะแม่พิมพ์บนไม้ ใช่ไหมแล้วก็กดไปเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วต่อมาก็มีการพัฒนามวลสารอะไรขึ้นมาใช่ไหม ประมาณนั้นแหละที่ความเห็นของผมนะแต่ใครจะคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็แล้วแต่ เนี่ย แต่เนี่ยองค์นี้เนี่ย เห็นไหมเพื่อนดูท้ายที่สุดแล้ว เนื้อหาของพระเนี่ย จากองค์นี้เนี่ยใช่ไหม95เนี่ย เวลาเขาเก่าเขาค่อยๆแห้งแห้งแห้งตัวปุ๊บ เขาจะขาวขึ้นนะครับเนื้อเขาก็จะขาวขึ้นนะขาวขึ้นแล้ว ยิ่งนานเข้าเนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาก็จะขาวแก่ง นะหนึกเป็นขนาดเนี้ย องค์นี้นี่ก็จะดูเป็นพิมพ์พระประธานวัดระฆังเห็นไหม พอเราหันหลังมาปุ๊บอ้าวเห็นไหมเรารู้เลยว่า ก็ต้องอยู่ในช่วงของ2495หรือ2492นี่แหละนะครับเพราะบันทึกของร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกบันทึกไว้ว่า มีการสร้างชุดหลังตราแผ่นดินเนี่ย ช่วงเริ่มตั้งแต่2492แต่เนื้อหามวลสารเนี่ยนะเป็นเนื้อหาสูตรวัดระฆังอย่างแน่นอนนะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วถ้าเราเจอ พระแปลกๆพระแปลกๆแบบเนี้ย เฮ้ยนี่มันจะใช่วัดระฆังหรือเปล่าใช่ไหมเราก็ดูกระบวนการผลิตดูเอ๊ะ มัน เห็นไหม มันไม่คือเลยนะก็ผ่านไปใช่ไหมเพราะว่าที่เรารู้ว่าเนี่ยเนื้อพระเก๊เป็นอย่างนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเคยมีแล้วก็เคยส่องแล้วใช่ไหมว่าเนื้อพระเก๊เนี่ย นะ คือพระเก๊จะออกมากี่เวอร์ชั่นไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเรามีพระแท้ นะเราไม่ต้องไปสนใจหรอกพระเก๊มันจะมีกี่เวอร์ชั่น ใช่ไหม แต่สูตรเนื้อพระเก๊เนี่ยมันจะเดิมๆเห็นไหมเพื่อนดูแต่ว่าโอ้โห กระบวนการผลิตเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่านี่ไม่ใช่กระบวนการผลิตในยุคก่อน 2,500 แน่นอนนะครับเห็นไหมซอกลึกแบบเนี้ย พระที่ผ่านการอบ นะดูแล้วโอ้โหเก่าเหมือนกระเบื้องเลยนะ ใช่ไหม คือความแท้เท็จของพระเนี่ยอยู่ที่องค์พระ แต่ถ้าเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆมีของแท้ เพื่อนๆดูว่า องค์พระเขาจะบอกเลยว่าอ๋อเห็นไหมกระบวนการผลิตของพระก่อน 2,500 เนี่ยแม่พิมพ์เขาจะไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นเห็นไหม แล้วธรรมชาติของเขานี่มันจะอ่อนไหวมันจะอ่อนพลิ้วไหวเลยนะฮะ เห็นไหมครับเนื้อสูตรเนื้อของเขาเนี่ย มันแตกต่างอ่ะมันมีความหนึกนุ่มในตัวยิ่งพระที่ผ่านใช้มานะ โอ้โหเพื่อนเอ้ยยิ่งผ่านใช้มานี่สวยซึ้งตึงใจเลย เนี่ยองค์นี้เนี่ย ผมก็ใช้แขวนคออยู่ เห็นไหมเนื้อโซนออก บางขุนพรหมเลย นะ เนื้อสวยแบบเห็นไหมเห็นไหมดูเนื้อเนี่ย9นี่95เห็นไหม พระ95เนื้อได้ขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆเป็นสารตั้งต้นเลยที่จะเรียนรู้ดูพระสมเด็จสูตรวัดระฆัง แต่ที่นี้คือเรากลัวไง เรากลัวว่า จะถูกหลอกเราก็ต้องวิ่งไปหาเซียนคือจะบอกว่าการเรียนรู้พระเนี่ยมันทุกคนก็สามารถเรียนได้แต่คุณต้องมีความตั้งใจใช่ไหมผมเป็นมัคคุเทศก์นะผมเป็นพนักงานโรงแรม ผมชอบที่จะศึกษาเรียนรู้ ผมก็เรียนรู้แล้วผมก็ หาของแท้มาดูพอหาของแท้มาดู เราดูของแท้เป็นแล้ว นี่ เราก็ไม่ได้กลัวแล้วว่าของเก๊จะมีมากี่เวอร์ชั่นยังไง เห็นไหมครับเนี่ยพอใช้ไปนะ มันซึมเข้าไปในเนื้อเนี่ยท้ายที่สุดคุณคิดดูว่าเนื้อเขาจะออกไปเป็นยังไง ใช่ไหม เนี่ยแล้วเขาก็จะมี คุณค่ามหาศาลเลยคุณสามารถจะเอาเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานคุณได้ใช่ไหมครับ ของอย่างนี้เนี่ยเราเล่นของเก่า พอเราเล่นของเก่าเนี่ย เรารู้ปีพศการสร้างข้อมูลต่างๆมันชัดเจนขึ้นมาแล้ว ใครบอกว่าไม่นิยมยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า วงการพระเครื่องมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เสียงนกเสียงกาแค่ 2-3 เสียงหรอกนะครับที่ชี้นำแต่วงการพระเครื่องเนี่ยมันอยู่ที่คนที่เขารักที่เขาชอบพระ อย่างท่านและผมเนี่ย เราชอบเราก็เอาข้อมูล มาเผยแพร่ แต่ไอคนที่มันไม่ชอบเนี่ยมันกลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีความรู้ใช่ไหมครับมันก็เลยพยายามคือขัด ทำไมมันถึงพยายามต่อต้าน ใช่ไหมในเมื่อ สิ่งที่เป็นความจริงที่เป็นประโยชน์เนี่ยทำไมเขาถึงต่อต้านเพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากให้พวกคุณรู้ความจริงถ้า พวกคุณรู้ความจริงแล้ว คุณก็จะไม่ถูกหลอกโดยง่าย และถามว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณถ้าคุณมีวิชามีความรู้คุณก็สามารถจะซื้อได้ถูก แต่ถ้าคุณไม่รู้อ่ะ คุณก็ต้องไปพึ่งจมูกคนอื่นหายใจอ่ะแล้วคุณคิดว่าค่าวิชาความรู้ของคนอื่นเนี่ยเขาจะคิด เท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ย องค์นี้เป็นชุดหลัง 2,500 อ่ะ คุณดูดิลักษณะเนื้อพระเนี่ยเขายังไม่แห้งเลย ใช่ไหม แต่ว่าเป็นสูตรเนื้อเดียวกันกับสูตรวัดระฆังใช่ไหมฮะก็คือว่า พระองค์นี้เนี่ยน่าจะสร้างไม่เกิน 2,510 นะครับอยู่ในช่วง 2,500 ถึง 2,510 พอเราดูอย่างนี้ได้เราก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าอ๋อ ธรรมชาติเนื้อหาของพระเนี่ยเห็นไหม สององค์เนี่ย แตกต่างกันชัดเจนเลย ใช่ครับคุณลินสมัยก่อนเนี่ยการสร้างพระเนี่ยน่าจะมีวิวัฒนาการมาจากการทำขนมเปี๊ยะขนมไข่หรืออะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ ดั้งเดิมเลยนะดั้งเดิมมันก็จะมีการเทหยอด นะฮะก็วิธีการพระสร้างก็คือมาจากการทำให้เหลวๆแล้วก็เทหยอดลงไปในแม่พิมพ์แล้วรอให้มันแห้งเหมือนกับการทำขนมไข่ แล้วพอพัฒนาขึ้นมาก็มาเป็นปั้นกด เพราะว่าการเทหยอดเนี่ยเขาได้ความเข้าใจมาจากสมัยก่อนที่ทำพระเนื้อชินนะ ที่เทลงในแม่พิมพ์อ่ะในเบ้าใช่ไหมเทหยอดลงไป โอเควันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย บ๊ายบาย
กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ